มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ ด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรม ด้วยนโยบาย ยุทธศาสตร์ข้อที่ 4 การยกระดับเศรษฐกิจสังคม ศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่น เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาคและเท่าเทียมกันทางสังคม ได้แก่ การลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคม พัฒนาสภาพแวดล้อมและนวัตกรรมสำหรับผู้สูงอายุ การสร้างความเข้มแข็งของสถาบันทางสังคม ทุนทางวัฒนธรรม และความเข้มแข็งของชุมชน การดำเนินงานด้านศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา นอกจากจะตอบสนองนโยบายตามยุทธศาสตร์ชาติในระยะ 20 ปีแล้ว ยังส่งเสริมการดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์จังหวัดนครราชสีมา แผนยุทธศาสตร์จังหวัดนครราชสีมา วิสัยทัศน์ ศูนย์กลางโครงข่ายคมนาคม และการท่องเที่ยวของภูมิภาค นวัตกรรมการเกษตรและอุตสาหกรรม สังคมคุณภาพสูง ด้วยโครงสร้างการดำเนินงานในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ได้จัดตั้งให้มีหน่วยงานที่รับผิดชอบด้านศิลปะและวัฒนธรรม คือ สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มีพันธกิจหลักในการดำเนินงาน อนุรักษ์ พัฒนา ส่งเสริม เผยแพร่ศึกษา และวิจัยศิลปะของท้องถิ่นและของชาติ รวมถึงปลูกฝังคุณลักษณะและค่านิยมทางวัฒนธรรมที่เหมาะสมแก่สังคม ในสภาวะการปัจจุบัน การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของชาติ สามารถทำได้ในหลายมิติ ดังนั้น หน่วยงานต่างๆ ในมหาวิทยาลัยที่มีภารกิจเกี่ยวข้องด้านศิลปวัฒนธรรม ก็สามารถเป็นหนึ่งในการขับเคลื่อนดำเนินงานให้ศิลปวัฒนธรรมของชาติดำรงอยู่อย่างยั่งยืน หน่วยงานที่มีภารกิจเกี่ยวข้องด้านศิลปวัฒนธรรม ได้แก่ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มีพันธกิจในการดำเนินงาน เป็นแหล่งในการบริการด้านเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีประสิทธิภาพของมหาวิทยาลัย สถาบันวิจัยและพัฒนา ขับเคลื่อนการทำงาน โดยมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาระบบบริหาร จัดการงานวิจัย และนวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศ ด้านการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น สถาบันวิจัยไม้กลายเป็นหิน และทรัพยากรธรณี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเฉลิมพระเกียรติ มีปรัชญาในการดำเนินงานคือ เรียนรู้อดีต เข้าใจปัจจุบัน จินตนาการอนาคต สถาบันภาษา มีวิสัยทัศน์ เพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการยกระดับความสามารถทางภาษา และให้บริการวิชาการด้านภาษา ด้วยภารกิจที่เกี่ยวข้อง ด้านการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมของทั้ง 5 หน่วยงาน จึงทำให้เกิดพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปะและวัฒนธรรม ระหว่างสำนักศิลปะและวัฒนธรรม กับหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ภายใต้โครงการพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปะและวัฒนธรรม สร้างเครือข่ายภายในมหาวิทยาลัย โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดความร่วมมือในการพัฒนางานด้านศิลปะและวัฒนธรรม 2. เพื่อให้หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยทั้ง 5 หน่วยงาน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านศิลปะ วัฒนธรรม ศาสนา ประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเพิ่มพูนภูมิปัญญา และต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม 3. เพื่อส่งเสริมสนับสนุน สร้างศักยภาพทรัพยากร ในการดำเนินงานร่วมกันในรูปแบบต่างๆ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อมหาวิทยาลัย การพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา แหล่งวิชาการ สร้างสรรค์คนดี มีคุณธรรม นำสังคม